ตอนนี้เราว่าทีมงานเราก็เดินทางมาฮอดถ้ำนางแอ่นแล้วเนาะท่านผู้ชมเพื่อมาถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมืองท่าแขกเนาะถือว่าถ้ำแอ่นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่าตั้งอยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะซึ่งว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของเมืองท่าแขกก็ว่าได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างเงียบเพราะว่าเป็นช่วงปิดด่านเนี่ยแต่ว่าจุดท่องเที่ยวถ้ำแอ่นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่ายังคงความอุดมสมบูรณ์ถือว่ายังรักษาต้นไม้ไว้ได้เนาะนี่บ่มีการตัดทำลายเดี๋ยวเราสิพาย่างเข้าไปเบิ่งทางด้านในเลยบัดนี้ไปนี่เป็นทางที่เราเข้ามาเนาะเข้าไปเบิ่งทางด้านในกันเลยถ้ำนางแอ่นนี่เป็นประตูทางเข้าซุ้มประตูทางเข้านี่เพิ่นเขียนว่ายินดีต้อนรับแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนางแอ่นยินดีต้อนรับเนาะไปนี่ก็เป็นพวกร้านกาแฟร้านกินดื่มแล้วก็มีมินิมาร์ทเนาะนี่เสียงน้ำตกมาแต่ไกลเลยเนาะท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ ถือว่า ทางหน้าถ้ำทางเข้านี่ถือว่ามีความ สวยงามหลายเนาะท่านผู้ชมเนี่ย มีน้ำตก ที่ทางหน้าผาก็มีตัวหนังสือเขียนว่าถ้ำนางแอ่น เอ่อ ให้เบิ่งพร้อมๆกันนะ อ่าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีอีกเรื่องนึงเนาะเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางด้านในของถ้ำนางแอ่นแล้วเนี่ย ถือว่านี่เป็นทางเข้าปากถ้ำเนาะ ถือว่ามีน้ำตกถือว่ามีความสวยงาม สำหรับแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนางแอ่นนี่ถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึงเนาะถือว่ามีชื่อเสียงของเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปเบื้องทางด้านในกันเลยว่ามันจะมีความสวยงามปานใดไปตามมา อืม บรรยากาศทางเข้าถ้ำนี่เย็นหลายนะท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำตกแต่ไกลเลยเนี่ย โอ้ ทางในปากถ้ำนี่มีลมพัดออกมาท่านผู้ชมเย็นหลายเนี่ยยืนจากจุดนี้ ถือว่าลมพัดเย็นหลาย ทางในถ้ำก็ถือว่ามีความสวยงาม จะมีบันไดทางเข้าแล้วก็มีดอกไฟเข้าไป เนี่ย เอาถ่ายให้เพื่อนเบื้องทางลุ่มได้เนี่ย เออเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นถ้ำบาดาลอีกแห่งหนึ่งเนาะเนี่ย หลายคนก้าวขานให้เป็น เมืองบาดาลอีก แห่งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว สิลงลุ่มก่อนเนาะจังขึ้นเทิงเนาะ ไป เดี๋ยวเราสิพาลง ลุ่มนี้ก่อนท่านผู้ชม นี่เป็นบันไดทางขึ้นไปอีกทางหนึ่งแล้วก็ทางพุ้นอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเราสิขึ้นไปทางใดนี่ เอาขึ้นทางนี้เลยเนาะ เอามานี่กันขึ้นนี้เลย นี่ก็เป็นทาง นี่เป็นทางปากถ้ำเนาะท่านผู้ชมที่เราย่างลงมา นี่เป็น นี่เพดานถ้ำ เย็นเนาะ เข้ามาทางในมันมีความเย็นหลาย เดี๋ยวเราสิย่างขึ้นทางบันไดนี้เลยเนาะท่านผู้ชมตามถ้ำก็มีหินย้อยหินงามหลายเนาะไปย่างขึ้นตามบันไดเลยเนี่ยนี่เป็นทางด้านในถ้ำสวยงามหลายนี่ก็มีบันไดทางขึ้นอีกเนาะสามารถขึ้นไปทางเทิงได้อีกเดี๋ยวเราสิถ่ายภาพมุมสูงจากจุดนี้ให้เบิ่งอีกก่อนเนาะนี่ปากถ้ำท่านผู้ชมนี่เป็นทางพื้นถ้ำเนาะถือว่ามีความลึกพอสมควรไปเฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งทางในถ้ำกันก่อนแต่ละจุดนี่เข้าไปเป็นจุดที่หนึ่งเนาะเนี่ยเข้าไปทางนี้อืมนี่เป็นอุโมงค์ไปเลยท่านผู้ชมนี่เป็นบันไดทางขึ้นอีกทางหนึ่งนี่มีรูปปั้นเดี๋ยวเราสีย่างกลับขึ้นไปเบิ่งทางเทิงถ้ำ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งจุดที่สองต่อท่านผู้ชม เนาะ จุดที่สอง ทางในถ้ำนี่ถือว่ามีความสวยงามหลายนะท่านผู้ชม นี่ นี่เป็นหินงอกหินย้อยเนาะ งามงามงาม เดี๋ยวให้มึงหอมๆนะ นี่เป็นทางที่เราขึ้นมา เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบื้องทางถึงต่ออีกเนาะ ไปเบิ่งดูว่าเพิ่นเขียนหยังไว้เนาะ อันนี้เพิ่นเขียนว่า หินหัวโขนเท้าเสียงเรียบ เนี่ย ไป ย่างไปต่อเลย สลับซับซ้อนเลยดีเนาะท่านผู้ชมถ้ำเนี่ย ทางลุ่มนี้มี สายน้ำ สังเกตเห็นว่าทางทางทางลุ่มนี้มีเรือ มีเรือจอดอยู่ น่าจะเป็นเรือที่ไว้ สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนาะ งามลายงามลาย ไปย่างขึ้นไปต่อเลยเนาะท่านผู้ชม นี่ก็ถือเป็นความงดงามความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ได้สร้างขึ้นไว้บ่ฮู้ว่าหลายพันหลายแสนหลายล้านปีมาแล้วเนาะถ้าว่าท่านผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวท่านใดที่มาเที่ยวชมก็ขอความกรุณาเนาะอย่านำสิ่งของหรือหินใดๆออกไปเนาะช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้สืบต่อไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมห้ามหักเอาหินออกไปเนาะนี่เบิ่งจุดนี้ก่อนจุดนี้เพิ่นเขียนไว้ว่าบ่อนนั่งสมาธิทางรูปนี้ก็มีบาทหนึ่งอันแล้วก็ตุกน้ำเนาะคาดว่าน่าจะเป็นบ่อนนั่งสมาธิของครูบาอาจารย์ในเมื่อก่อนเนาะที่เพิ่นเคยมานั่งสมาธิในถ้ำนี้ไปเราไปชมจุดอื่นกันต่อเลยอันนี้เพิ่นเขียนไว้ว่ารูปหินพระธาตุนี่น่าจะเป็นหินพระธาตุเนาะเดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งทางลุ่มบ่อนที่เราเห็นเรือที่จอดอยู่เนาะเนี่ยบ่อนนี้มีเรือจอดอยู่เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งอันนี้เพิ่นเขียนว่าบ่อนขี่เรือเที่ยวชมถ้ำเบื้องตะเวนตกถ้ำเมืองบาดาลพญานาคงามมหัศจรรย์ นี่เรือที่ไปบริการนักท่องเที่ยว แต่ว่าเราจะบ่ได้ขี่เรือเข้าไป ทางด้านในอีกเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราบ่ได้ บ่ได้ซื้อบัตร บ่ได้ซื้อปี้เข้าไป เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่ง แต่ส่ำนี้ ไปกลับขึ้นไป นี่ยังมีบันไดขึ้นไปอีก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่ง อันนี้เป็นรูปหินพระฤาษี เลิกบะ เมื่อยหลายท่านผู้ชม เดี๋ยวสิหาบ่อนนั่ง พักผ่อนซ้อมเมื่อยก่อน ยังรู้สึกเมื่อยหลาย เดี๋ยวขากลับสิ ถ่ายออกไปเลยเนาะท่านผู้ชม ความงดงามของธรรมชาติ สุดยอดเลย แต่ว่าคุ้มค่าเลยมื้อนี้เนาะ นี่เป็นหินย้อยหรือนมผาเนาะ นี่น่าจะเป็นผาหินปูนเนาะแล้วก็ เกิดมีการย้อยแล้วก็มีเกิดมีน้ำเสาะ มาหลาย ร้อยหลายพันปีเนาะก็เกิดเป็น หินที่งดงาม ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนาะ บ่ได้มีการปรุงแต่ง แต่อย่างใด จะลงไปเบิ่งทางด้านนี้ต่อนี่น่าจะเป็นศาลนี่เป็นศาลของเจ้าที่เจ้าทานถ้ำนางแอ่นเนาะเพิ่นประดิษฐานอยู่นี่มีศาลโอ้ลมแหงเลยบ่เนี่ยปกตินี่ถ้ำนางแอ่นแห่งนี้ถือว่าคึกคืนหลายคนมาหลายเนาะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโรคระบาดเพิ่นปิดด่านเนาะก็พี่น้องทางฝั่งไทยเราก็มาบ่ได้ปกติทางพี่น้องทางฝั่งไทยเราก็มาหลายเนาะถ้ำนางแอ่นนะย่างขึ้นไปต่ออีกนะอืมสมพอเนาะมาฮอดนี้เย็นเย็นถือว่ามาฮอดนี้นี่ปากถ้ำทะลุทางเทิงเนาะท่านผู้ชมทะลุออกทางหน้าผาเฮ็ดให้ลมเข้ามาทางนี้แต่ว่าลมพัดเย็นดีไปเฮาสิขึ้นไปต่ออีกเบิ่งวิวมื้อนี้สิเอาให้ละเอียดเลยเนาะเนี่ยเอาให้ละเอียดเลยปากถ้ำทางออกนะท่านผู้ชมบ่แม่นทางออกเนาะทางที่ทะลุขึ้นมาถึงหน้าผาเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมวิวถึงหน้าผากันต่อ นี่ถือว่าเป็นจุดชมวิวทางหน้าผา โอ้ นี่เป็นจุด ขี่สลิงเนาะท่านผู้ชมขี่สลิงชม ชมวิว นี่น่าจะเปิดให้บริการในไวๆนี้เนาะเนี่ยท่านผู้ชม นี่เป็นจุดชมวิวทางหน้าผา ในอนาคตน่าจะมีเปิดให้บริการขี่สลิง ลงไปเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างกลับออกไป เป็นบริเวณหน้าผา <coughs> อู้เย็น ลมพัดเย็นท่านผู้ชม สำหรับแอดมินก็ เคยมาถ้ำนางแอ่นนี่ ประมาณ สามสี่ เทื่อเนาะ เพราะว่า ก็บ่ได้ไกลกันปานใดเนาะ ระหว่างเมืองท่าแขกกับ เมืองหินบูนที่บ่อนแอดมินอยู่เนาะ เดี๋ยวเราสิย่างกลับออกไปทาง หน้าปากถ้ำอีก เดี๋ยวตอนออกเราสิออกทางนี้เนาะ เพราะว่าตอนขึ้นมาเราขึ้นทางลุ่ม เดี๋ยวจะกลับออกไปทางอุโมงค์ นี่เป็นอุโมงค์ทางออก ถือว่าแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนางแอ่นนี่ถือว่าได้รับความเอาใจใส่จากหลายภาคส่วนเนาะแล้วก็ได้รับการพัฒนาเรื่อยมา จนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง อีกแห่งหนึ่งของแขวงคำม่วน นี่เป็นทางออกโอเคท่านผู้ชมสำหรับทริปเที่ยวถ้ำนางแอ่นก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก็เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะท่านผู้ชมสำหรับถ้ำนางแอ่นนี่ก็การเดินทางมาก็สะดวกเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาเที่ยวเพราะว่าทางทางดำเนาะฮอดพี่เลยเนาะก็บ่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกปานใดเนาะสำหรับสถานที่ตั้งของถ้ำนางแอ่นก็อยู่เขตบ้านพินเนาะไปตามสายภูหินปูนขี่รถมาทางเลขที่สิบสองห่างจากตัวเมืองท่าแขกนี่ประมาณสิบแปดกิโลเมตรมาตามทางเลขที่สิบสองก่อนสิฮอดบ้านพินประมาณสามร้อยเมตรจะมีทางแว่เข้ามาทางเลี้ยวหัวแว่เข้ามาเนาะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าน่าเที่ยวก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวชมเบิ่งเนาะถ้ำนางแอ่นเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนยินดีต้อนรับทุกท่านบ๊ายบายไปแล้วสิกลับออกไปถ่ายทำอยู่บ่อนอื่นต่อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเครื่องเขาออกไป ไปได้เวลากลับแล้วเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวทางทีมงานของเราก็สิไปถ่ายทำบอนอื่นต่ออีกเนาะ อย่าลืมติดตามรับชม มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ อยู่เขตถ้ำนางแอ่นนะแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ